สวัสดีครับช่องเป้ยโทนพระเครื่องนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องมาให้ชมกันหนึ่งองค์นะครับเหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นรุ่นสองนะถ้ารุ่นแรกก็แพงอยู่น่าจะหลักแสนนะครับหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเป็นพระพุทธสมัยสุโขทัยนะครับด้านหน้าเนี่ยที่เขาจำลองมาใส่ในเหรียญนะครับต่อโค้ดอลเนี่ยหมายถึงว่าวัดอมรินทารามนะครับหรือว่าวัดบางหว่าเหรียญรุ่นนี้ออกปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นเนื้อทองแดงผิวรมดำพระองค์นี้สภาพประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับดูลักษณะการตัดเหรียญแท้ดูง่ายนะครับด้านหน้าเนี่ยมีอาจจะมีผิวเปิดนิดหน่อยนะครับธรรมชาติแต่ว่าพระเนี่ยประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพระสวยเดิมพระทุกองค์นะครับเรารับประกันแท้ทุกองค์ใครสนใจพระองค์นี้นะครับติดต่อ